วันนี้นะคะวิทยาชีวศึกษาอุดรธาน,านีของเราก็ได้จัดโครงการเสริมสร้างบุคลิกภาพและมนุษยสัมพันธ์ให้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และที่สําคัญห่างไกลยาเสพติดชมรมทูบีน้ำมวันร่วมกับองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยได้มองเห็นศักยภาพของเด็กๆวิทยาลัยของเรานะคะซึ่งเด็กๆทั้งปวชและปวส เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถและเป็นคนดีคนเก่งก็เลยได้จากโครงการนี้ขึ้นซึ่งเด็กๆเ,เหล่านี้นะคะะ mm hmm. ก้าวเข้ามาในชมรมเพื่อจะช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของสารเสพติดต่างๆแล้วที่สำคัญชุดที่ลูกๆใส่วันนี้เป็นผ้าไทยสวยงามได้จากนะคะการดีไซน์ของแผานกวิชา แฟชั่นและสิ่งทอและได้รับความอนุเคราะห์จากนแผนกนี้ใช้ชุดในการเดินผ้าไทยใส่สนุกนะคะก็ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิทยาลัยของเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องและหันมารักผ้าไทยชอบผ้าไทยผ้าไทยใส่เมื่อไหร่ก็สนุกค่ะก็ขอบคุณ ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนักผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้น b ียอนคาเฟ่โรงเรียนสอนภาษาญ,ญี่ปุ่นเซนสมาคมครูผู้ปกครองและที่สำคัญคณะผู้บริหารครูบุคลากรทางศึกษาให้การสนับสนุนในครั้งนี้และคนสำคัญสุดท้ายที่ทำให้เกิดรางวัลเกิดขึ้นแก,ก่เด็กๆก็คือคณะกรรมการในการตัดสินครั้งนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ